ที่ให้ชมนี้ก็คือต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อนก็เหมือนกันนะคะ เราปล่อยไว้แบบนี้จะไม่สวยนะคะ เราปล่อยไว้แบบนี้ใบก็ไม่สวยนะคะ แล้วก็ไม่งามนะคะ เราจะต้องตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งออกมาให้หมดเลยค่ะ แต่งเดี๋ยวก็เราแต่งไปหลายต้นแล้วค่ะ ต้นนี้เราจะถ่ายให้ดูนะคะ เราก็จะแต่งออกมานะคะ พอแต่งออกมาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะงามนะคะ ก็ กิ่งเล็กๆพวกนี้นะคะ เอาไว้ก็ไม่เขาไม่ออกลูกแล้วก็ไม่สวยงามนะคะ เราตัดออกให้หมดเลยนะคะ กิ่งเล็กๆแบบนี้ตัดออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกไว้กินลูกอย่างเดียว เราปลูกไว้แล้วเราก็จะดูแลไม่ให้รกด้วยนะคะ ก็ตัดออกให้หมดเลยต้นเนี้ย ช่วงเนี้ยเราตัดได้สบายมากอย่างที่บอกเลยค่ะ เพราะเขาไม่มีลูกนะคะ ก็ไม่มีลูกตัดให้หมดเลยจะได้สวยนะคะ กิ่งแบบนี้ค่ะ กิ่ง อย่างที่เห็นอันนี้ค่ะ ไม่สวยเลยนะคะ เราตัดออกไปเลย เดี๋ยวรอยก็แตกกิ่งใหม่นะคะ ตัดออกไปเลย อันนี้ก็ตัดออกมานะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เขาไม่มีลูกเลย เนี่ยแต่ง กิ่งจริงๆอะกิ่งพวกนี้เอาไปชำได้ แต่ว่า ชำไปเยอะมากแล้วนะคะ ซึ่งยังไม่ได้เอาไปจำหน่ายนะคะ รอบนี้เราขอตัดทิ้งก่อนนะคะ กิ่งให้ชมเนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยนะคะ กิ่งอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สวยนะคะ เราตัดออกไปเลย ตัดออกไปเพื่อให้สวยงามนะคะ เพราะว่า วันนี้เราตัดกิ่งไม้ดีมากเลยค่ะ พรุ่งนี้อบต.เขาจะมาเก็บขยะ พอเราตัดเสร็จนะคะ เราก็ถอนให้เล็กๆ แล้วก็ใส่ถุงขยะดำนี้นะคะ ใส่ถุงขยะดำ ถุงขยะดำอันนี้นะคะ เราใช้ขนาด30 คูณ 40 30 คูณ 40 นิ้วนะคะ เป็นขนาดที่กำลังพอเหมาะมาก พอใส่แล้วก็ยกออกได้ดีเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่คือต้นที่เราตัดแล้ว ต้นที่เราแต่งนะคะ เดี๋ยวเราแต่งให้เท่ากัน มันจะได้สวยนะคะ อันนี้คือแต่งกิ่งนะคะ แต่งให้เท่ากันสวยนะคะ อันนี้กิ่งนี้เรายังไม่ตัดเพราะว่าเขามีลูกเนี่ย เห็นไหมคะเขามีลูก อันนี้เขามีลูกนะคะ ก็ ตัดกิ่งที่ไม่ใช้ออกเนี่ยค่ะ เอาออกให้หมด ก็จะไม่รกแล้วก็สวยงามนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว ตัดให้เสร็จแล้วก็ ตัดเหมือนกันค่ะ เสมอรั้วพอ ไม่ต้องให้สูงมากนะคะ หม่อนนี่ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ตัดมันเขาก็ไม่แตกนะคะ แล้วก็ไม่ออกไม่ เพราะเราไม่ได้ปลูกเป็นไร่นะคะ ถ้าปลูกเป็นไร่มันมีอีกวิธีหนึ่งคือโน้มกิ่งนะคะ แต่นี่เราปลูกเป็นต้นเนี่ยนะคะ เราต้องตัดให้เขาแตกใหม่เขาถึงจะมีลูกนะคะ เพราะถ้าไม่แตกใหม่เนี่ย ต้นก็จะแก่ ต้นเราก็จะโทรมแบบนี้นะคะ ต้นจะโทรมแบบนี้ แล้วก็ไม่มีลูกเลย เพราะว่าเรายังไม่ได้แต่งกิ่งนะคะ ก็เป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้แถมต้นพริกขี้หนูมาด้วยนะคะ แถมต้นพริก <laughs> แถมต้นพริกให้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราแต่ง แล้วก็เดี๋ยวก็มาดูกันประมาณหม่อนโตไม่ช้าค่ะ ประมาณ2 อาทิตย์ ก็จะแตกใหม่แล้วแหละ แตกใหม่แล้วก็มียอดนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ คือไม่สวยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะแต่งออกให้หมดเลยนะคะ